อืมตบแล้วครับตบแล้วตบแล้ว อืมขวาขวาขวา หืม เม็ดขึ้นวุบเลยนะครับ เอาแท้นะครับเอาแท้นะครับตอนนี้ ไล่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า โอ้ยใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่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 จัดเลยครับตัวนี้ใหญ่จัดเลยครับ โอ้ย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 ดูดึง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  อุ้ย สุดๆครับ ตัวนี้ครับอุ้ยอุ้ยโอ้โหบนล้อมเลยครับตัวนี้บนล้อมเลยมีสิบนะครับตัวนี้ผมเดาว่ามีสิบเลยนะครับ ไม่แค่ เต็มกราฟครับ ตัวนี้ใหญ่จัดเลยครับ ตัดปักนะครับของหนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นไม้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อุ้ย อุ้ยกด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  โอ้ยบนล่ำนะครับตัวนี้ครับ ปลาเข้ายากมาก โอ้โหโจดตรงสวิงนี่ครับ ติดมากาได้ โอ้ย เข้านั่งเข้าข้างแก้มข้างแก้ม โอ้ยเรียบร้อยครับ เฮ้ย โอ้ย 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 หยุดเท่ มีสิบครับตัวนี้ครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ย โอ้ย ชัดเลยนะครับ โอ้ยให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ย มีสิบแน่ๆครับสักครู่นะครับโอ้หอบเลยครับตัวนี้ วิ่งโอ้โหแบบปื๊ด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 โอ้โหหลุดพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมปลดเหยื่อนะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว เห็นเห็นเลยนะครับ ปลดเหยื่อแป๊บนึงนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ โอ้โหเนี่ย อุ้ย อุ้ย เต็มวิ่งเลย ตัวนี้ผมเห็นปากมันจิบในน้ำคิดว่าไม่ใหญ่นะครับ ปากโผล่มาน้อยเดียว อุ้ย เฮีย สุดๆอุ้ย นี่ อุ้ย gripper นะครับ สิบแปดปอนด์นะครับตัวนี้ สิบแปดปอนด์นะครับ ประมาณแปดเก้าโลนะประมาณแปดเก้าโล โอ้โห ยัดเคอุ้ยอุ้ย อุ้ยเนี่ย โอ้ยบลักกักตัวเนี้ย บอกเลยนี่ผมยังยื่นเลยนะเนี่ย วางกระอกเลยเต็มกราฟ เฮียใหญ่จัดเลย โอ้โห มันเลยครับตัวนี้ขวาปึ้งวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหอบแดกเลยกู เดี๋ยวอยู่เหยื่อนะครับตอนนี้ครับสักครู่นะครับ ค่ายละหนึ่งหมื่นไม้นะครับปัก นี่นะครับ เอาพันอีกสักครู่นะสักครู่สักครู่ พันอะไรกัน โอ้โห หอบเลยฝนก็มาแล้วนะครับ นี่ เหยื่อนะครับเดี๋ยวนี้นะครับนี่ ของนั้นหนึ่งหมื่นไม้นะครับเบ็ดง้าเลยครับตัว โหดจัดดีนั่งเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับนี่ สนใจนะครับปลั๊กตัวนี้ครับทักหานั้นหนึ่งนะครับหนึ่งหมื่นไม้นะครับนั้นหนึ่งนะครับนี่เหยื่อตัวนี้ขอบคุณนะครับที่ส่งเหยื่อมาให้ใช้นะครับ และที่สำคัญนะครับนี่ คันโอตุพัทรุ่น Dark Legend นะครับตัวนี้เป็นสิบสองยี่ห้านะครับสิบสองยี่ห้าเจ็ดฟุต สาย ดับเบิลยู พี สี่ ชโดคอกชโดป่าไซส์เจ็ดแปดเก้าโลโหผมบอกเลยครับสู้สบายสบายครับเชื่อผมครับผม test เนี่ยครับให้ดูตามคลิปนี้เลยครับฝากด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ